สวัสดีค่ะพบกับ Aksorn on Learn วันนี้นะคะครูนีนค่ะมาสอนวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นป.1 และในคาบเรียนวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีสระตัวใหม่กันนั่นคือสระ อูนั่นเองค่ะ มุมด้านขวามือด้านล่างสุดนักเรียนจำคุณน้าคนนี้ได้ไหมเราเคยไปเยี่ยมร้านขนมของคุณน้าคนนี้กันน้าคนนี้ค่ะเขาชื่อว่าน้านู น้านูเนี่ยเป็นลูกสาวของบุคคลสองคนที่นักเรียนเคยได้รู้จักกับเขาไปแล้วก็คือตาลือกับยายปือซึ่งบ้านของตาลือเนี่ยทำสวนผลไม้จากครั้งที่แล้วที่ไปร้านขนมกันจะสังเกตว่าขนมหลายชนิดเลยที่ร้านของน้านูเนี่ยจะมีส่วนผสมของผลไม้เป็นส่วนใหญ่ก็เพราะว่าที่บ้านของน้านูเนี่ยมีสวนผลไม้และในวันนี้นะคะน้านูจะทำเมนูพิเศษค่ะเป็นเมนูใหม่ขึ้นมานั่นก็คือไอศครีมผลไม้เรามาช่วยน้านูทำไอศครีมกันนะคะ โดยอย่างแรกค่ะถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าเป็นผลไม้ที่ทำมาจากกล้วยใช่ไหมคะ ไอศครีมอย่างแรกนะคะถ้านำคำสองคำนี้มาผสมกันนะคะก อ รวมกันนะคะก อาก็จะได้คำว่า กา ต่อมานะคะ ถ้าก อีก็จะได้เป็นคำว่า กี แล้วถ้ากอือล่ะกอือ กือ มาดูที่ผลไม้ถัดไปบ้างเป็นมะม่วงใช่ไหมคะ ถ้าจะทำไอศครีมมะม่วงนี่นะ ถ้านำตออา ก็จะได้ว่าตา ตออี ตี ตออือ ตือ มาดูอีกชนิดหนึ่งค่ะเป็นมังคุดบ้าง สออา สา สอ อี สี และ สออือ สือ และนี่คือหน้าตาของไอศครีมทั้งหมดนะคะที่เราได้ช่วยน้านูทำ ลองมาอ่านแต่ละคำพร้อมกันนะคะ เริ่มจากไอศครีมที่1กา ครูดูอันถัดไปคำนี้อ่านว่า กี กือ ตา ตี ตือ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ สา สี และ สืออ่านได้ครบถ้วนทุกคำกิจกรรมถัดไปนะคะนอกจากทำไอศครีมแล้ววันนี้ค่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่นานูจะทำก็คือนานูจะทำแยมผลไม้ดูจากภาพนี้นะคะมีผลไม้หลายชนิดมากที่นานูเนี่ยต้องการนำมาทำเป็นแยม เริ่มจากผลไม้ชนิดที่ 1 ก็คือมะม่วงด้านบนสุดนะคะมีพยัญชนะที่ติดอยู่ด้านบนผลไม้ก็คือคอควายใช่ไหมคะคอควายมีเสียงคอถ้าครูนำคอมา คอ อูก็จะอ่านได้ว่า คู พยัญชนะถัดไปงองูบ้างมีเสียงงอ งออูได้คำว่า งูชอช้างบ้างนะคะ ชออู ชูดอเด็กค่ะดออู ดู ถอถุงบ้างถอถุงมีเสียงถอถออู ถู มาดูต่อกันนะคะพยัญชนะก็คือทอทหารเสียงทอ ทออู ทู ปอปลาบ้างนะคะปออู ปู ฟอฟันฟออู ฟู อีกแค่2ตัวเท่านั้นค่ะรอเรือบ้างรออู รูและพยัญชนะตัวสุดท้ายหอหีบเสียงหอหอ อู หู และนี่นะคะคือหน้าตาของแยมทั้งหมดนะคะที่น้านูทำแล้วก็ลองมาทาบนขนมปังโดยทั้งหมดนี้นะคะมีคำศัพท์ที่อยู่ด้านบนขนมปังแต่ละแผ่นด้วยเราลองมาอ่านพร้อมกันนะคะคำแรกเลยคำว่า คู ถัดไป งู ชู ดู ถู หู ฟู ปู รู และ ถู และเช่นเดิมนะคะเราจะมาลองฝึกอ่านคำกันและเพื่อไม่ให้เด็กๆนะคะอาจจะหลงลืมนะคะสระที่เราได้เคยเรียนกันไปแล้ววันนี้ค่ะครูมีพยัญชนะนักเรียนสังเกตดูอยู่ด้านหน้าเราจะใช้พยัญชนะเหล่านี้นะคะแล้วฝึกอ่านคำนะคะโดยครูจะเปลี่ยนสระไปเรื่อยๆอย่างเช่นพยัญชนะตัวแรกคือคอควายใช่ไหมคะถ้าครูนำคอควายมาผสมกับสระอา อ่านว่า คา ถ้าเปลี่ยนเป็นสระอีคำนี้อ่านว่า คี ถัดมา คือ และพยัญชนะคอควายผสมกับสระอูได้คำว่า ขู่ ตัวอื่นๆนะคะเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะถัดไปเป็นงองูนะคะ งา งี งือ งูชอช้างบ้างนะคะ ชา ชี ชือ ชู ดอเด็กค่ะ ดา ดี ดือ ดู ทอทหารนะคะ ทา ที ทือ ทู ปอปลาค่ะ ปา ปี ปือ ปู และรอเรือนะคะเริ่มเลยรา รี รือ และ รู มาอ่านครบแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนลองอ่านทีละสระกันบ้างเริ่มจากสระอากันก่อนคำแรกคือ คา ถัดไป งา ชา ดา ทา ปา รา สระถัดไปนะคะสระ อี เริ่มต้นเลย คี งี ชี ดี ที ปี รี สระถัดไปนะคะสระ อือ เริ่มต้น คือ งือ ชือ ดือ ทือ ปือ และ รือ สระสุดท้ายค่ะสระอู เริ่มต้นเลยนะคะ คู งู ชู ดู ทู ปู รู รอบสุดท้ายค่ะอ่านทีเดียวเลย4คำอย่างเช่นคา คี คือ คู ต่อไปนะคะงองูบ้าง งา งี งือ งูชอช้างค่ะ ชา ชี ชือ ชู ดอเด็ก ดา ดี ดือ ดู ทอทหารนะคะ ทา ที ทือ ทู ปอปลาค่ะ ปา ปี ปือ ปู และสุดท้ายค่ะ รอเรือ อ่านว่า รา รี รือ และ รู วันนี้ค่ะครูมีเรื่องมาเล่าให้นักเรียนฟัง อยากให้นักเรียนลองอ่านตามดูนะคะ แล้วเรามาตอบคำถามกันว่าจากเรื่องเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ลุงชู พา น้านู ไป ดู ปู ในนา ปู อยู่ ใน รู ลุงชู ขุด รู ปู ในรู มีปู มี งู งู ชูคอ ขู่ ลุง ชู ฟู่ ฟู่ น้านู หา ไม้ ไล่ งู งูไม่สู้ รีบหนี ลง รู ปูไม่ได้ดู โดน ลุงชู รีบจับไป และจากเรื่องนี้นะคะคำถามของครูก็คือ ในเรื่องนี้เราพูดถึงสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคืออะไรบ้างคำตอบคือมีสัตว์ทั้งหมด2ชนิดก็คืองูกับ ปู ต่อมาเลยค่ะแล้วรวมแล้วในเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครกี่ตัวมีอะไรบ้างคำตอบคือมี4ตัวที่เป็นสัตว์แน่นอนมี2ตัวก็คือมีงูมีปูแล้วก็ที่เป็นบุคคลนะคะมี2คนก็คือลุงชูกับน้านู ต่อมาค่ะถามว่าลุงชูเนี่ยพาน้านูไปดูอะไรที่นา ความตั้งใจเลยของลุงชูคือจะพาน้านูไปดู ปู ถัดมานะคะ แล้วในรูเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในรูคำตอบคือ มีปูด้วยแล้วก็มีงูด้วย ถามต่อนะคะน้านูทำอย่างไรเมื่องูเนี่ยขู่ลุงชู น้านูทำอย่างไรนะ สิ่งที่น้านูทำคือน้านูหาไม้มาไล่งู ครูถามว่าพอน้านูเนี่ยหาไม้มาไล่งูแล้ว สรุปแล้วน้านูได้ตีงูหรือไม่ คำตอบคือน้านูไม่ได้ตีงูเพราะว่างูเป็นยังไงคะ งูไม่สู้ งูรีบหนีลงรูไปก่อน ดังนั้นค่ะ สัตว์เพียงหนึ่งชนิดเท่านั้นที่ถูกลุงชูจับไปก็คือ ปูนั่นเองค่ะ มาดูที่กิจกรรมนี้กันบ้างนะคะ ครูมีคำใบ้ให้ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ด้านขวามีรูปภาพ เดี๋ยวครูจะอ่านคำใบ้แล้วนักเรียนคิดว่าจากคำที่ครูอ่านเนี่ยน่าจะตรงกับภาพหมายเลข 1 2 หรือ 3 พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลองระบุกันซิว่าเอ๊ะภาพนี้เนี่ยน่าจะตรงกับคำว่าอะไร เริ่มจาก หมายเลข 1 ถามว่าสัตว์ที่มีก้ามคืออะไร สัตว์ที่มีก้ามนะคะ ถ้าภาพ 1 2 3 น่าจะตรงกับภาพที่ 2 นั่นคือ ปู ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ปู ข้อต่อมาค่ะ ใช้หยิบจับสิ่งของคืออะไร น่าจะตรงกับภาพที่ 3 คือ มือ ออกเสียงนะคะ มือ และสุดท้ายค่ะ ต้องตรงกับภาพที่ 1 แน่นอน ถามว่าทำให้พื้นสะอาดคืออะไร แน่นอนตรงกับภาพที่ 1 ซึ่งความหมายของเขาคือ ถู ลองออกเสียงนะคะ ถู กิจกรรมสุดท้ายค่ะ ที่ครูอยากให้นักเรียนเราลองทำแบบฝึกหัดกัน ครูมีรูปภาพแล้วก็มีคำทางด้านซ้ายมือที่อยู่ในกรอบสีม่วง อยากให้นักเรียนนะคะ ลองเลือกซิว่าเอ๊ะควรนำคำไหนในกรอบสีม่วงมาเติมในช่องว่าง เพื่อให้คำกับภาพเนี่ยมันสัมพันธ์มันถูกต้องกัน เริ่มจากภาพแรกกันค่ะ ลิงเกาจุดจุดจุด จากภาพต้องบอกว่าลิงเกา หู เห็นไหมดูจากภาพนะคะกำลังแบบเกาหูอยู่เลย อันที่สองบ้างค่ะตาจุดจุดจุดเอ๊ะควรเติมคำว่าอะไรดีตา มือหนึ่งนะคะ คุณตากำลังถือไม้เท้าใช่ไหมส่วนอีกมือหนึ่งกำลัง ชูมือ ตา ชู มือ ถัดมาบ้างค่ะ แล้วภาพนี้ตากำลังดูอะไรอยู่นะ ตาดู ปู นา ภาพที่สี่บ้างค่ะ แล้วกาล่ะ กากำลัง ดูปู กากำลังดูปู และสุดท้ายค่ะที่นา แล้วก็มีรูปงูด้วย คำที่ควรจะเติมลงไปก็คือ นา มี งูนั่นเองค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างการเรียนเรื่องสระอูในวันนี้ นักเรียนมีความเข้าใจสามารถอ่านคำที่มีสระอูได้ถูกต้อง แล้วก็คล่องขนาดไหน ความเข้าใจความถูกต้องในการอ่านของหนูตรงกับภาพที่ 1 2 หรือ 3 ให้นักเรียนลองประเมินตัวเองดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูก็ต้องจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education